แล้วก็ฝั่งนี้ให้เฉียงขึ้นมาจะได้ดูกรุบกริบ
อ่ะขออีกรอบครับ
อีกรอบลูก อันนี้นะคะ การแยกแบบเสื้อตัวนี้ เราเน้นนะหลักของมันก็คือเราจะทำสองฝั่งไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะสองฝั่งไม่เท่ากันเราเลยใช้เต็มตัวและเราจะต้องการแทรกเหมือนกับเดฟอะ เหมือนเวลาเราทำเสื้อเป็นเดฟปลอมอะนึกออกไหมฮะเขาเรียกว่าการแทรกเพื่อจะจับจีบเดฟก็คือจับเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยลูกเนี่ยจับเป็นอย่างเงี้ยลูก เนี่ย
นึกว่าขาเดฟ
ไม่ใช่อย่างเธอ คราวนี้เวลาเราทำแบบนี้ลูกลักษณะแบบนี้คือให้เรารู้ว่าเวลาเราจะแทรกเพื่อจะจับจีบอ่ะ เขาทำกันยังไง นะคะเป็นลักษณะการแทรกเพื่อจับจีบอันนี้จะเป็นการปิดเก็บทั้งหมดแล้วมาเปิดเป็นจีบ นะคะให้เย็บแล้วสวยงามดูกรุบกริบก็เป็นแบบนี้นะอ่ะวิธีทำก็เก็บให้หมดเลยเก็บแล้วลากนะคะให้มีลักษณะแบบครูจากนั้นนะคะตัวนี้ จากเล็กไปใหญ่เนี่ยไป ให้ผ่านจุดนมอันนึงนะยังไงก็ต้องผ่านจุดนม เนี่ย ลากไปตามมีตามเกิดอะลูก
สวยมาก
ตัวนี้จะสวยลูก เอาเท่าที่เราคิดว่าเราพอสาแก่ใจเราแล้วนะคะคือบางคนแบบว่าสาแก่ใจคือเยอะบางคนสาแก่ใจคือน้อยก็ลากเอาตามใจชอบบางคนถือเคส7ชั้น8ชั้น9ชั้นอะไรก็ทำไงก็ไปนะนี่กูไม่รู้แล้วแต่เรา อ่ะคราวนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตัดค่ะลูกตัด ดูนะว่าครูทำหัวลูกศรไปไหนตัดไปตรงที่หัวลูกศร มันก็จะอ้าออกเองลูก ตรงนี้เราก็จะจับเป็นจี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 บ มันไม่ได้เหมือนเสื้อถูกมันเป็นเสื้อแบบนี้ลูก นี่นะมันจะเป็นอย่างเงี้ยจีบอย่างเงี้ยลูกจีบขึ้นมาอย่างเงี้ย จีบไม่ได้เพราะเสื้อมันฟิต <laughs> ก็จับเป็นจีบขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นเดี๋ยวตอนที่เราลองตัวอีกตัวหนึ่งทำไปเลยทีเดียว
ก็จะออกมาเป็นคล้ายๆอันนี้
แต่ว่ามันอันนี้มันวาดไม่ค่อยสวยอะไรเพราะว่าตอนวาดกำลังกินอยู่นะคะลูก วาดให้ดูใหม่ ถ่ายใหม่เร็ววาดให้ดูอันนี้คือมันจะเป็นลักษณะเสื้อแบบนี้ สีเราเริ่มหมดแล้ว เราก็เริ่มสั่งสีมาใหม่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยอันนี้ประมาณอย่างเงี้ยลูก
อืม
แล้วแต่เรา
แสดงว่าอันนี้มันเป็นชิ้นป้ายมาเป็น ชิ้น
ไอ้ชิ้นเนี้ยไม่มีจีบ ชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นธรรมดาลูกอีกชิ้นนึงอ่ะอีกชิ้นนึงคือธรรมดาหนูตัดไว้เลย อีกชิ้นนึงดูสีเขียวคุณนะลูกอีกชิ้นนึงเนี่ยมันจะเป็นธรรมดาลูกไม่ต้องยุ่งกับมันเนี่ยเพียงแต่มันฝังอยู่ในเนี้ย อีกชิ้นนึงคือธรรมดาไม่ต้องมีเกล็ด ก็คือกดรอยมาได้เลย นะหรือเราบอกว่าอุ้ยครูขามันไม่มีเกล็ดไม่ได้เพราะว่ามันหยุกหยิกหยุกหยิกนึกออกไหมคะเราก็ปิดแต่เกล็ดนี้ก็พอเหลือเกล็ดนี้เอาไว้ตอนที่เราจะกดรอยนะ แล้วก็ค่อยปิดทั้งหมดนะเพราะเราจะต้องมี2ชิ้นนะเสื้อตัวนี้มี2ชิ้นนะไขว้อยู่ข้างในนะนึกออกไหมชิ้นหนึ่งไม่มีจีบอย่างนี้ ชิ้นหนึ่งมีจีบเข้าใจเปล่า ต่อไปอีกตัวหนึ่งลูก วาดตรงนี้เอาครึ่งเดียวอีกตัวหนึ่งอ่ะคราวนี้นะคะตัวนี้เป็นลักษณะของการทำให้รู้ว่าทำเกล็ด2เกล็ดเวลาเราอยากได้เกล็ด2เกล็ดทำไงนึกออกว่า สมมุติว่าเกล็ดเดิมเราอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเกล็ดเดิมเรา3เซนใช่ไหมลูกทำให้มันเหลือ2เซน ก็เก็บเข้า2เซน แล้วก็แบ่งนะคะแบ่งเกล็ดออกมาอีก1อัน คือแบ่งแบบนี้ แล้ววัดออกข้างละครึ่งเซนเพื่อให้มันได้อีก1เซนเบ็ดเสร็จแล้วก็คือพอเราย้ายเกล็ดแล้วรวมเกล็ดให้มันเท่ากับเกล็ดเดิมสมมุติเรามี3เซนอันแรกให้เหลือ2เซนอีกอันเอาเซนหนึ่ง นะคะแล้วก็ลากเส้น เราก็จะมี2เกล็ดเพิ่มมา อันนี้คือวิธีทำ2เกล็ดส่วนด้านบนเราจะปิดหรือไม่ปิดก็แล้วแต่เราเราจะตัดต่อหรือไม่ตัดต่อก็เรื่องของเรา อันนี้ครูก็ไม่ว่าเราแต่คุณครูจะให้ตัดต่อ คือครูไม่ว่าแต่คุณครูจะให้ตัด อันนี้ปิดตายไปเลย อันนี้ปิดตายไปเลยเผื่อว่าเราทำตัวนี้เป็นลูกไม้สวยๆนึกออกไหม และท่อนนี้เย็บนะท่อนนี้เย็บนะท่อนล่างเย็บก็คือเปิดเอาไว้อย่างนี้แหละ และมี2เกล็ดซะด้วย นึกออกไหมฮะดูกรุบกริบบางคนบอกว่าครูขายังกรุบกริบไม่พอไม่เป็นไรลูกมากรุบกริบกันต่อ มี2เกล็ดแล้วยังไม่สะใจลูก ตรงนี้เราก็ตัดได้นี่แยกอันนี้เป็น1ชิ้น เห็นไหมลูก และก็อันบนนี้เป็นอีก1ชิ้น เห็นไหมลูก หนูอยากทำอะไรหนูก็ทำตรงนี้ไม่เอาแล้วเพราะเป็นเกล็ดใช่ไหมก็จะได้อันนี้อีก1ชิ้นนี่ไงเนี่ย1ชิ้นเต็มๆอย่างนี้ เห็นไหมว่ากรุบกริบมากมาย มันแล้วแต่เราครูขายังไม่พอค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ธรรมดา แกก็เอาชิ้นนี้ไปแยกออกมา เฉพาะชิ้นนี้นะ เลิศไปต่อกับข้างหลังมีเฉพาะตรงเนี้ย ยังไม่พอค่ะครูขาเพราะหนูไม่ใช่คนธรรมดานะหนูเป็นคนเรื่องเยอะตรงนี้หนูอาจจะทำเป็นโบกรุบกริบอีกก็ได้ เห็นไหมคะเป็นมีโบตรงนี้กรุบกริบอีกเล็กน้อยได้หมดทุกอย่างเลยลูก
งั้นผมธรรมดาผมก็ไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ถ้าคนธรรมดาก็คือไม่ต้องทำอะไร จริงถูกต้องธรรมดาไม่ต้องทำอะไรแต่ห้องเราไม่มีใครธรรมดาเรื่องมากทุกคนต้องทำขนาดนี้เลยค่ะต้องเยอะอย่างโค นะคะอย่ามาเรื่องน้อยไม่ได้เยอะๆไว้ตรงนี้แล้วแต่เราบางคนบอกว่าครูขาหนูแค่ โค้งเป็นรูปอก บางคนบอกครูขาไม่เพียงพอค่ะหนู <laughs> ลีลาเยอะก็เรื่องของเรานะคะอันนั้นก็แล้วแต่ชะตาชีวิตเนอะไหมฮะโอเค อ่ะ ทำลูกนะสองตัวก่อนนะคะสองตัวก่อน ชิ้นหลังยังไม่นี่ไงเวลาพับเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะเป็นแบบนี้ ชุดเขาอะ เพราะว่ามันไม่มีนมครูก็เลยอยากให้มันมีนม
ตัดออกนะ
เนี่ยต้องปรับ เพราะว่าเวลาแกแหกมาแกไม่ได้ดูมันไม่เท่ากัน
ก็ครูบอกว่าแหกเท่าไหร่ก็แหกไปสิ
แหกเท่าไหร่ก็แหกไปแต่ว่ามันต้องดูมันหน่อยสิ ดูชีวิตมันหน่อย
รู้แหกไปให้แบมดีกว่า
จะได้มีหน้าอก
ดีมาก
ป่ะ ไม่งั้นแกจะแบนก็แล้วแต่คือหุ่นก็จะไม่สวย ใช่จับให้มันหน่อยดิ โค้ง อย่างนี้ก็ได้
เป็นแบบ
โค้งแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราดีไซน์ หรือจะมาต่อตรงนี้ก็ได้
นี่คือไม่ใช่
อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะหมันได้แล้วคราวนี้ข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่ มาต่อนี้
เราพูดถึงว่ามันจะเป็นลักษณะของตัวหลวมหน่อยแล้วก็ตีตรงนี้ นี่
ไม่ต้องเข้าเอว
ไม่ต้องเข้ารูปแล้วจากจุดเนี้ยเราก็ลากเส้นที่เราต้องการใช้มันเป็นจีบ สัก3 เส้นตีตรงลง
ยาวลงไปเลยเหรอคะ
ยาวตามใจเราเลยความยาวนี่ตามใจบางคนบอกว่าครูขาหนูอยากได้เส้นเส้น
เริ่มจากเส้นต่อบ่า
เริ่มจากเส้นต่อบ่าเราต่อตรงไหนก็ตีตรงนั้น แล้วพอเราตีลงไปปุ๊บไอ้บ่าเนี่ยเราก็ตัดแยกออกมาต่างหากก่อนเก็บเอาไว้แล้วก็มาตัดอันนี้แทรก
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเหรอคะ
เพื่อจะแทรก6 เซน6 เซน6 เซน เหมือนจีบรอบที่คุณครูสอนทำกระโปรงไง
ถ้าเป็นรูปอย่างเงี้ยแล้วก็จีบต่อผ้าไป
แล้วก็พอเราก็จะจีบมาเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาเย็บต่อ
แล้วบ่าก็ไปต่อบ่าแต่ถ้าเกิดอยากได้หน้าหลังเป็นแผ่นเดียวกันใหญ่
ใช่ ก็เอาหน้ากับหลังมาต่อกันเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราทำตัวนี้ตัวที่1
ก็ทำชิ้นใหญ่
เอ๊ะลองถามหน่อยว่าไอเนี่ยเวลาตีลงมาเนี่ยคือยึดความตรงของเส้นนี้หรือเส้นนี้หรือว่าแล้วแต่เรา
คือจริงๆอ่ะมันแล้วแต่เรา ถ้าหนูบอกว่าอุ๊ยชอบตรงๆหนูก็ตีจากตรงเนี้ยตั้งฉากตรงไปเลย
อ๋อ
มันแล้วแต่คนทำนะ
มันแค่ต่อผ้าถูกไหมคะ
มันแค่ต่อมันจะเป็นจีบเป็นจีบเป็นจีบ
เอาเป็นจีบ
แล้วก็เอานี้มาต่อ
ซึ่งจีบนี่คือเย็บยาวไหมคะ
ก็จะกลายเป็นแบบประมาณอย่างนี้ลูกเป็นจีบของตัวท่อนล่าง
เย็บยาวลงไปเลยเหรอ่ะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นลูกอาจจะล็อกแค่นี้ก็ได้หรือ
เย็บปล่อยก็ได้
ล็อกสั้นล็อกยาวล็อกยาวลงมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็น step ได้หมดแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้มาต่อข้างบน
ไล่ระดับ คือตรงนี้ก็ผ้าน้อยนี่ก็ผ้าเยอะเรียกว่าสมมติคนอ้วนๆหน่อยหรือว่าถ้าเกิดยาวกว่านี้คนท้องก็ใส่ได้
ใช่ ใช่ คือบางคนอาจจะหน้าอก นี่เราทำแบบเผื่อหลายอย่างคนหน้าอกเล็กคนท้องอ่อนๆนะนึกออกไหมคนอ้วนจะ
มีพุง
พางรูปร่าง
แต่ไม่อยากให้คนผ้าใหญ่ผ้าเขาเล็ก
ใช่ก็ผ้าเล็กเราก็ข้างบนอาจจะตีเกล็ดมาถึงตรงนี้ถึงก่อนจะถึงอกอ่ะ
อืม
แล้วก็ค่อยให้มันออกไป
ปล่อยไป
ก็แล้วแต่ มันก็จะดูน่ารักนั่งเลยสวัสดีลูกอ่ะคราวนี้แบบนี้ลูก
สองของพี่จุนก่อน
แบบตัวที่สองอันนี้แบบแรกลูกจุน ไม่มีอะไรมากดูตามกระดานก็จะทำได้ คราวนี้แบบที่สอง แบบที่สองเนี่ยมันจะเป็นต่อเหมือนกันกับคล้ายกับแบบแรกแต่ว่าด้านล่างจะเป็นรูดอันนี้ก็เหมาะกับแบบคนที่ ตัวเล็กๆชอบใส่สบายเป็นชุดนอนก็ได้เป็นชุดคลุมท้องก็ได้เป็นชุดอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะดีไซน์ คราวนี้ก็เหมือนเดิมว่าอะไรลูกเก็บคอ เก็บวงแขน
ให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยก่อน โค้งคอตามใจชอบวงแขนก็ปรับระดับเหมือนเดิม คราวนี้ตรงนี้เวลาต่อโดยส่วนใหญ่ ต่อที่เส้นบ่าหน้า
มักจะต่อเส้นบ่าหน้า
ใช่เพราะจะได้แบบพองออกมา
อ๋อที่แบบเป็นอย่างนี้เข้าใจละ
หรือต่อใต้อก ให้เลือกเอาบ่าหน้ากับใต้อกแล้วสมมุติว่าต่อบ่าหน้าเราก็ตีบ่าปกติ ถ้าต่อใต้อกก็ใต้อกปกติก่อนใต้อกแบบนี้เราค่อยตีบ่า เรามีสิทธิ์เลือก
ชุดคลุมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นเสื้อน่ารักกลุ่ม
แล้วเขาให้ดูต้องมี reference
มันมีเยอะลูกอ่ะเปิดมา
ได้เดี๋ยวเปิด reference ให้ขอสักครู่
คราวนี้ด้านล่างเนี่ยเราก็จะตัดทั้งบนและล่างเพื่อจะเผื่อรูด ถ้าหมายความว่าเครื่องหมายแบบนี้หมายความว่าเราตัดบนตัดล่าง แล้วก็แทรก6 6 6 6หรือว่าถ้ากลัวว่าอุ๊ยตายรูดน้อยไปก็เอาสัก10 10 10 10
อย่างต่ำเท่าไหร่
ยังต่ำ6สุด6ต่ำสุด
อ่ะไป
สูงสุด14นี่
ประมาณ
นี่ตัวแรก
โดยประมาณ
แต่ตัวนี้จะเป็นแค่เย็บเกล็ดเล็กๆไม่เย็บเยอะอย่างเรา
อ๋อโอเค
อันนี้จะหมายความว่า จับขึ้นมาแค่นี้แล้วเย็บ
เย็บเป็นแค่ขอบขอบจะเอาเส้น
อย่างนี้ แค่แบบ
ได้ครูใส่ก็ได้ใช่ไหม
เส้นเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เย็บ
เอาได้ครูใส่ที่มาให้ป่องๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้จะเป็นอย่างนี้เลยเกล็ดใหญ่ๆนี่จะเปลืองผ้ากว่าแต่ มันเป็นการเพิ่มเนื้อที่ให้เขาไงสมมุติคนท้องคนอ้วนเขาจะมีเนื้อที่ ใช่ไหมแต่เนี้ย ไม่มีเนื้อที่
อันนี้ก็คือแทรกเหมือนกับไอจีกระโปรงนักเรียนใช่ไหม
จีบกระโปรงนักเรียน โอเคนะอันนี้โอเคนะตัวที่สองอ่ะตัวที่สาม
เดี๋ยวคือตัวที่สอง
อ่ะ
ไอ้ที่ตรงเนี้ย
ใต้อก
ใช่ค่ะ
หรือบ่า
อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะแบ่งครึ่งข้างล่างข้างบน
สามส่วน
ไม่หมายถึงว่าเส้นเนี้ยค่ะ
สามส่วนแล้วตีตรง สามส่วนแล้วตีตรงแบ่งตรงเนี้ย แล้วก็ลงมาตรงเลย
อ๋อตัดหมดเลย
ใช่
แล้วก็แยกผ้าออกอ่ะ
แล้วก็แยกผ้าทั้งคู่นะแยกทั้งบนและล่างนะ
อยากกันนะแยกบนและล่าง
ต้องบนและล่างสิเพราะเราจะจีบรูดไง
อ๋อ
บนอาจจะน้อยกว่าล่างอาจจะเยอะกว่าแล้วแต่นี้ไม่เกี่ยงหรือเท่ากันก็ไม่ว่า แล้วหนูก็รูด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 ก็ประกอบร่าง อ่ะต่อไปตัวที่สาม
อันนี้มันชื่อเรียกว่าอะไรนะครับผม
จริงๆมันคือแบบนี้ใช่ไหมครูแต่ว่าไม่ไขว้แต่ไม่ไขว้ใช่ไหม
อันนี้คือการตัดต่อ แต่ไม่ค่อยให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
อย่างนี้แต่ไม่ไขว้
หนูจะไขว้เองก็ได้ คล้ายๆแบบนั้นเลย จะลองไขว้ดูไหมทำให้ดู
ไม่เอา
ลองสิ อ่ะถ้าจะเป็นไขว้นะลูกแบบเพื่อน
ยากไป
ถ้าจะเป็นไขว้แบบเพื่อนนี่ลูกก็ตีตรงนี้เต็มตัวลูกไม่ได้มีอะไร นี่ก็ตีบานเหมือนกันนะ เต็มตัวแบบว่าลูกก็ไขว้อย่างงี้ไงนี่ไง ก็เสร็จแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรนี่ อันนี้ลูกก็จะเยอะหน่อยตรงเนี้ยก็จะต้องตัดเยอะหน่อยนึกออกใช่ไหมลูก แค่นี้เอง ไม่เห็นมีอะไรเพราะว่าพออีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง คราวนี้คนบางคนเขาก็ฉลาดเขาก็ ทำแค่นี้ แล้วเขาก็รูด
รูดบนรูดล่างด้วยเหรอ
แล้วเขาก็แค่เย็บเป็นอย่างนี้ รูดบนล่างมันต้องรูดอยู่แล้ว
รูดบน ลาดปล่อยไป
ล่างมันปล่อยมันก็มีเนื้อที่อยู่แล้ว
ระบายระบายไป แยกบนก็คืออุทานก็ฉีกออกแยกไปทางนู้นแยกไปนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่ตัดแล้วก็อ้าออกทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ก็สมมติว่านี่เป็นชิ้นที่หนึ่งแกนะดูนะน้ำหวานนี่คือชิ้นที่หนึ่งแกใช่ไหมแกตัดออกมาเสร็จใช่ป่ะแกก็แทรกกระดาษไป6 เซน6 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 เซน
อืมอืม
แกก็ชิ้นที่สองมาต่อแล้วก็แทรกไป6 เซน6 เซน
ออกแล้วรูดเข้ามาอ๋อตัดออกไปเลยเหรอ
แล้วก็รูดเข้ามา ตัดออกไปเลย
อ๋อเข้าใจแล้วไม่ได้ฉีกต่อ
ไม่ใช่
มันเรียกอะไรนะครูดัดอะไรนะ
ไอ้พวกนี้คือลักษณะของการตัดต่อแล้วแทรกกระดาษ เพื่อเพิ่มเนื้อที่รูดหรือเนื้อที่จีบ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง อ่ะคราวนี้แบบที่สอง เราเรียกว่าการตัดต่อเหมือนกันแต่ว่าแทรกย้วยด้านล่าง แต่จะไปอยู่ที่เอวไปอยู่ที่ใต้อกหรือตรงไหนก็ตามตามที่เราชอบอ่ะคราวนี้วิธีทำ หน้าหลังจะทำเหมือนกันก็ได้หรือทำเฉพาะหน้าหลังไม่ทำแต่ความบานต้องทำเหมือนกันอ่ะ คราวนี้ด้านอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช้แบบที่สองที่มีตะเกียบเอว เพราะว่าเราต้องการใช้เกล็ดนี้เขา เหมือนเดิมปิดคอปิดวงแขนโค้งวงแขนใหม่ ตัดตรงนี้ออกตรงนี้ตัดขึ้นมันจะได้บานออกเหมือนที่ครูให้น้ำหวานทำอ่ะพอเสร็จปุ๊บตรงนี้ย้วย ตัดเฉพาะด้านล่างไปด้านบนแค่นั้นชอบย้วยมากก็เอาไปเยอะๆ
นี่คือกระโปรง
อ่ะคล้ายๆกระโปรงไม่ใช่มันเป็นตัวเสื้อแต่มันมีการตัดต่อ
อ๋อตรงเอว
ที่เอว แล้วตรงนี้ก็แทรกประมาณ5
เข้าใจแล้ว
เซน5 เซนแล้วแต่เรา ชอบมากก็แทรกเยอะหน่อยต้องการย้วยเยอะก็แทรกเยอะหน่อย นะ คราวนี้อีกตัวหนึ่งเป็น
แบบนี้เนาะ
เอามานั่นเลยให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
ต้องมี reference ตลอดเวลา
เล็บไปเรียนกันอะไร ให้เพื่อนดูด้วย นี่เลย โอเคนะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ตัวสุดท้ายคือลักษณะที่จะสอนก็คือเป็นลักษณะเต็มตัว
แต่ถ้าจะทำดีๆผ้าแข็งๆนะ
อันนี้เหมือนน้ำหวานทำใส่ ไม่รู้เนียนแต่ล่าง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครูตัดแล้วแยกออกแล้วเย็บแยกออก
ก็นี่ตัดขาดจากกันอันนี้ก็จะเป็นชิ้นบน
มัน
ชิ้นบนจะเป็นอย่างนี้
งั้นตรงนี้ก็จะไม่มีรอยต่อเสียถูกไหมคะ
มีสิ เขาต้องการรอยต่อ
อ๋อตัดออกไปเลย
เนี่ยตัดขาดเลยแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นรอนออกมา
คือทำเป็นย้วยเนาะใช่ไหมคะหรือจริงๆเราคือตัดขาดแล้วเอาตรงนี้ไปทำกระโปรงวงกลมมาใส่ใช่ไหมคะ
นี่ไง ได้หมด
เหมือนกันใช่ไหมคะ
จะเอานี้ไปทำเป็นวงกลมก็ได้แทนที่จะใช้รอบสะโพกก็ใช้รอบเอว
รอบออฟเอวไป 6.2
แต่อันนี้เราใช้ตัวล่างเอามาทำแยกให้มันย้วย
อืม
แล้วเย็บต่อกัน
โดยที่ไม่ต้องไปทำใหม่ก็แค่ตัด
โดยไม่ทำวงกลมแค่ตัดตัวนี้ออกไป
มีพื้นที่อยู่แล้ว อ๋อมีพื้นที่แล้วก็ไปแทรกเท่านั้นจะย้วยมากย้วยน้อยก็แทรกไป
ก็แล้วแต่เรา
แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ตัดขาดเราฉีกเข้ามาตรงนี้แล้วแยกออก
ได้แต่เย็บยากไงเพราะว่าพอแกแยกออกตรงนี้จะหักแล้ว
อ๋อเย็บยาก อ๋อ
จะบิดแล้ว
มันจะเย็บยาก
มันก็เย็บไม่ได้ เขาเลยต้องมีการตัดต่อ
อืม โอเคเข้าใจ
ขอดูอันนี้หน่อยนี่น่า
อันไหน
เขาก็มี
รักจัง
เนี่ยเหรอ
หมดแหละ
อืม
นี่แกนี่อันเดียวกันเขาถึงทำโบ
ถูก
ตัวนี้ก็ วาดปิดคอปิดอะไรเหมือนเดิม ก็วาดรูป จะมาถึงเอวเลยก็ได้หรือจะมาถึงแค่นี้ก็แล้วแต่เรา
ตัดฝั่งนี้ทิ้งเลยเหรอ
พอเสร็จ นะ
ตัดฝั่งนี้ออกเลยเหรอ
ก็เป็นอย่างนี้เลยลูก คราวนี้เสร็จตรงนี้จะตีบานออก ตรงเอวหรือใต้อกก็แล้วแต่เราอันนี้ไม่เกี่ยงให้เราดีไซน์จากนั้น
ไม่รู้ว่า
พอตรงนี้ปิดหมดแล้วเนี่ยปิดหมดแล้วตรงนี้ให้เราตัดขึ้นมาตรงนี้มันจะแหกออก ตัดขึ้นมาตรงนี้ก็จะแหกออกเอาไว้จีบ จีบเฉยๆไม่ต้องเย็บ ไว้จีบแบบนี้ลูก
มันบอกถึงเมื่อวานแหละแต่ใช่ไหม
ให้นมมันพุ่งไง เนี่ยตรงช่วงนี้เอาไว้จีบไม่ต้องเย็บเกล็ด จีบอย่างเงี้ยลูก เนี่ยจีบอย่างเงี้ย
ได้อะถ้าสมมติว่า
เนี่ย ปกติเป็นเส้นเกล็ดใช่ไหมแต่เราไม่เย็บเกล็ดเราใช้จีบเอาแล้วก็เอาท่อนล่างมาต่อ
ใช่ไหม
คราวนี้ท่อนล่างตัวเนี้ย แล้วแต่เราว่าเราจะแทรกระบายย้วยลงไปหรือเราจะทำเป็นตีเกล็ด ตีเกล็ด ตีเกล็ด ก็ได้หรือจะทำเป็นชิ้นชิ้นชิ้นก็ได้
ที่มาเลยเหรอเอา
แล้วแต่เรานะอ่ะ4ตัวทำเลยลูก
ไง แล้วไอ้ชิ้นนี้มันจะติดยังไง
อ้าวอันนี้เสร็จแล้ว